ภาพล่าสุดนิด อรพรรณ ฉายา นางเอกฟันกระต่าย ในวัย ห้าสิบห้า ลูกสามโตหมดแล้ว สมบัติสามแสนล้านได้คนละเท่าไหร่ เปิดภาพล่าสุดนิด อรพรรณ ในวัย ห้าสิบห้า ยังสมฉายา นางเอกฟันกระต่าย ไหม นิด อรพรรณ พานทองนางเอกหน้าตาน่ารักมีเอกลักษณ์ที่ฟันกระต่าย ในช่วงยุค แปดสิบ เล่นละคร และภาพยนตร์มากมายโด่งดังมีชื่อเสียงในฐานะนางเอก ตัวอย่างผลงานที่สร้างชื่อเสียงได้แก่ภาพยนตร์ เรื่องเธอกับฉัน และผลงานภาพยนตร์ที่ดังมากๆ นั่นก็คือวันวานยังหวานอยู่ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นอกจากงานแสดงแล้ว ยังมีบทบาท ในฐานะนางแบบนิตยสารวัยรุ่น ภายหลังจากอยู่ในวงการมาอย่างยาวนาน ก็ได้เริ่มชีวิตครอบครัวกับสราวุธวัชพล เจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ ช่วงเวลานี้เองที่เธอได้ยุติบทบาทในวงการบันเทิง และหันไปอยู่เบื้อง หลังเป็นผู้ผลิตและก่อตั้งบริษัทโพลีพลัสที่รับผลิตรายการดังๆ มากมาย กว่า สามสิบเจ็ด ปีที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง นิด อรพรรณ ยังคงความสวยไว้อย่างยาวนานกับฉายานางเอกฟันกระต่ายที่ใครๆต่างก็พากันชื่นชอบในการแสดงของเธอรวมถึงความน่ารักสดใสในวันวาน อรพรรณ วัชรพล หรืออรพรรณ พานทอง เข้าสู่วงการครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จากการชักนำของ สุภักษร โดยเล่นภาพยนตร์สั้นสำหรับประกวดทางโทรทัศน์ เรื่องเธอกับฉัน อาจารย์อ้วนสติเฟื่อง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า วันวานยังหวานอยู่ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และวันนี้ยังมีเธอ สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จากนั้น นิด อรพรรณ ก็หันมาเล่นละครโทรทัศน์อีกหลายเรื่อง และเป็นนางแบบถ่ายแฟชั่น ในนิตยสารวัยรุ่นภายหลังจาก อรพรรณ พานทอง สมรสกับ สราวุธวัชรพล เจ้าของและบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ เธอได้ออกจากวงการแสดงและผันไปเป็นผู้อยู่เบื้องหลังก่อตั้งบริษัทลีพลัส ผู้จัดรายการโทรทัศน์ และละครโทรทัศน์ นิด อรพรรณ ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทโพลีพลัสเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด และมีบริษัทในเครือครอบคลุม ตั้งแต่ธุรกิจ พี อาร์ จัดงานอีเวนต์ ออร์แกไนเซอร์ในนามโพลีพลัส ออร์แกไนเซอร์มีงานผลิตรายการถ่ายทำในสตูดิโอในนามโพลีพลัสสตูดิโอซึ่งในปัจจุบันรายการโทรทัศน์ของโพลีพลัสที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดีได้แก่ศึกสิบสองราศี สามแซบ และตลาดสดพระรามสี่ถึงแม้ นิด อรพรรณ จะอายุขึ้นเลข ห้า ในวัย ห้าสิบเอ็ด ปีแต่ความสวยสะพรั่งนั้นไม่เคยเปลี่ยนเลย ต้องบอกว่าเป็นนางเอกในดวงใจของใครหลายคนวันนี้มีภาพย้อนวันวานของนางเอกฉายาฟันกระต่ายมาให้แฟนๆได้ชมความน่ารักสดใสกันด้วยจ้า มีลูกสาวหนึ่งคนคือใสวรัชพล และลูกชายสองคนคือสรลันวัชรพล และสรัญวุฒิวัชรพลใสวรัชพล ลูกสาวคนโตของบ้านเธอคนนี้ดีกรีเด็กนอก เพราะศึกษาที่ประเทศอังกฤษ โดยเรียนเรื่องวิชาศิลปะและต้องบอกเลยว่าเรื่องแฟชั่นเธอคนนี้ก็ไม่เป็นสองรองใคร เลยจริงๆ เพราะว่าเธอแต่งตัวได้แซ่บโดดเด่นได้ทุกลุคเลยจริงๆ สรลันวรัชพลและสรัญวุฒิวรัชพลสองหนุ่มพี่น้องคนกลาง และคนเล็กของบ้านบอกเลยว่าสองพี่น้องคู่นี้ดูเหมือน จะมาทางกีฬาโดยน้องสราเคยเผยว่า ตัวเองเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองที่ผูกพันกับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองมาตั้งแต่ยังเด็กๆอีก ทั้งน้องสรันยังเป็นนักฟุตบอลของการท่าเรือพอร์ต เอฟ ซี บี ยู สิบเก้า พรสวรรค์โอเวอร์พรแสวงอีกต่างหาก